ตามหาอ้ายทั่วงานก็บ่เห็นน้องก็ใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้าย สอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องก็เจ็บใจหลายแต่เศร้าจนสายบ่เห็นอ้ายมา บ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหาเที่ยวไปถึงเชียงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เลยจนว่ายังเสน่ห์คนเจ้ารอค่ะบ่อยากเห็นพัดมาพออ้ายมานอ ไอ้น้ออยู่ทางเด็ก นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 งอะเด้งดึง ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 ก็เลยให้ใจว่าให้บ่เศร้าเจ็บใจแล้วเขามาเป็นคู่น้องเป็นดูอยู่ข้างเด้งดึง ตะลึงน้องมาเห็นแฟนสัญญานะเจอบ่เห็นอายบ่เห็น อาย
ขอเสียงคนโสดหน่อยเร็ว
ตามหาไอ้ทั่วงานก็บ่เห็นน้องก็ใจเย็นๆก็ยังบ่เห็นหน้าอ้ายสอบถามคนอื่นเขาบอกว่าเห็นพี่ชายน้องก็เจ็บใจหลายแต่เศร้าแต่สายบ่เห็นอ้ายมา บ้านพี่สิงห์น้องก็ยังตามหาเดี๋ยวไปถึงเชียงชาก็ยังแนมหาบ่พอ เจ็บใจแท้เด้จนว่ายังเสียหน้าคนเจ้ารอค่ะบ่อยากเห็นพัดมาพออ้ายมานอ ไอ้น้ออยู่ทาง นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์นัดกันอยู่ข้างสไลเดอร์ก็เลยมาเจออยู่ข้างเด้งดึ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 งอะเด้งดึง
จังสิเบิ่งขัดใจกว่า
ตกตะลึงอายมีคู่แล้ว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 เลยให้ใจว่าให้บ่เศร้าเจ็บใจแล้วเขามาเป็นคู่น้องเป็นดูอยู่ข้างเด้งดึงตะลึงน้องมาเห็นแฟนสัญญานะเจอบ่เห็น บ่เห็น อาย ขอบพระคุณค่ะ แม่แม่ท่านไหนอยากให้ลูกยับเข้ามาได้ค่ะ
พวกปวดขาเด้อ เอาผู้ใดสิถ่ายรูปกับหลานมาเลย มาเด้อช่วงนี้ แสนต่อกันอีกหนึ่งผู้บริหารผู้มากความสามารถ นี่คือหมอ
จะเป็นผู้น้องที่หอมแก้มซึ้งซึ่งเมื่อเช้าไอ้จะลุกมาหอมมาจากงานยำได้ไอ้จะหอมนางเจ้า
มา
บ่แม่นหมอเดาเดือละโย
เยี่ยม
บ่แม่นหมอเดาเดือละเบิ่งออกจะนะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องเอิ้นแก้มตีลีแก้มน้องเอิ้นแก้มตีลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินมานครับเห็นเมียงามต้องหาเงินเก่งเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเป็นที่หอมเอาหอมเอาการหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าการหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าพี่เห็นแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยใจลอยใส่สองของแก้มใจลอยใส่สองของแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มผัวไปผัวนอกใจส่วนแก้มของชายผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าคือจะได้น้องลาขอดองแต่งงานการหอมแก้มไปบ่สำคัญการหอมแก้มไปบ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานอีกมีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่ สา สอยจักบาทกันนะสา
เอาซอยสอยพี่น้องฟังซอย นกแต่แต่บินควบไปหัว
เออ
ผู้ใดบ่ทันมีผัวส่งเสียงแน่เลย ว่าถ้าคุณคือคนโสดหลายแท้ดอก
เสียงกับเบิดเพราะเสียง
สู้เขาแม่สู้เขาแม่เฒ่าแม่บ่มือดิ <laughs> บ้านแฟนนี่
บ่แม่นหมอเดาเดละเจ้าบ่แม่นหมอเดาเดละเบิ่งออกอยู่นะว่าแก้มเจ้ามันดีแก้มน้องก็อื่นแก้มตีลีแก้มน้องก็อื่นแก้มตีลีแก้มแบบนี้แก้มมันเงินบ้านคำในเมียงามต้องหาเงินเก่งเจ้าเมียงามต้องหาเงินเก่งยามแก้มจะเป็นหอมเอาหอมเอาการหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าการหนักไอ้จะสู้บ่เศร้าพี่เห็นแก้มเจ้าไอ้จะสู้บ่ถอยจะลอยใส่สองของแก้มจะลอยใส่สองของแก้มได้แต่แนมแล้วบรรยายแก้มผัวไปผัวนอกใจแก้มผัวไว้ผัวนอกใจส่วนแก้มของซ้ายผัวไปหาเงินเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าเขาจะเงินแก้มมันเงินคือว่าจะได้น้องลาขอดองแต่งงานการหอมแก้มไผ่บ่สำคัญการหอมแก้มไผ่บ่สำคัญหอมแล้วไปเหตุงานอีกมีเงินใส่ เฮ็ดให้มี น้องเงินใส่
อาพี่น้องลุกขึ้นมาป้อนโต้ลมหนาวน้ำกันเด้อ ผู้ที่เข่าแม่ไม่กัน ขยับให้กันแบ่งปันกันนั่งนะพี่น้องเด้อ อ่ะสวดสวดพี่น้อง
ก็อังสัน
เอามันต้องออกตัวเก้าหรอกขึ้นมา
อันอาจารย์ครับ
เป็นจังไหน
เมื่อรุ่นเปลี่ยนเพลงใหม่ให้หน่อยเด้อ
<laughs> เป็นอีหยังก็สิได้เปลี่ยนเพลงก็ลองเพลงนี่สมืออยู่
หายใจบ่ทัน มึงเข้าใจคำว่าเสียงแหบบ่
เอาแหบกับแหบซะนี่อีแม่นั่งเสียพ่อพวกก็ยังร้องได้แต่ว่าโจเพลง
อุ้ยเบิกเราเบิร์นตายแต่ว่าเราเศร้าลองเพลงซื่อๆเพียง
เมียเฮาเนาะ ถ้าจะว่าลูกเมียบ่เนาะ
นะครับ โอกาสดีครับพี่น้องครับดีใจที่ได้มาพอพี่พอน้องชาวอำเภอหนองเรือนะครับบ่ได้มาจากเทือนะครับพอเพิ่นบ่เคยจ้างเนาะครับเนาะ บัดนี้เพิ่น
แจ้งแล้วแจ้งแล้ว
ฮะ บัดนี้เพิ่นจ้างแล้วก็ดีใจครับเป็นยังบุญยังคุณอีหลีครับตั้งแต่เหตุวงมานะครับได้มาล่ำให้พี่น้องหนองเรือฟังก็ดีใจนะครับเป็นถือว่าเป็นโอกาสดีของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับได้นำผ้าคาราวานความมวลความซื่นมาฝากพี่ฝากน้องฝากได้ด้วยครับเด้อฝากผลงานหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรปีที่5ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของพี่ของน้องสุผู้ทุกคน
แต่ว่าเดือน ค่ะ
พี่น้องมีการมีงานก็อย่าลืมเอิ้นใส่เอิ้นหาหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรพร้อมกับทีมงาน200กว่าชีวิตครับพี่น้องครับเมื่อนี้กานะครับโอกาสดีเนาะครับเนาะได้มาแล้วนะครับเอาท้ายรูปกับท้ายเนาะหลาเนาะนะครับ
แล้วยินข่าวว่าเดือนพฤษภา
เดือนพฤษภา
เดือนพฤษภากับพี่น้องน้องเลือกกับไปแจ้งเขาแล้วได้แม่
บัตรเม้ง
บัดเม้งบอก
แม่นบ่ครับบัตรเม้งเนี่ยเนาะ
ขอเสียงพี่น้องบัดเม้งเนี่ยค่ะ
แม่น นั่นละเดือนพฤษภาเตรียมตัวเสียเงินค่าจ้างโลด
เดี๋ยว เดือนพฤษภานี่ข่อยคือเป็น หนาวหนาวเย็นเย็นเสียวเสียวจะได้บ่ฮู้
ทำไม
เอาหมู่ข่อยไปเล่นบุญบั้งไฟบ่นี่
<laughs> บุญหยังบุญไหมครับจับมือบ่ครับโอ้ครับผม
บุญบั้งไฟ
ขอบคุณหลายๆครับ จะดึงหนูขาน
เอา ถ่ายรูปได้เด้อพี่น้องก็จับมือได้แต่ว่าอย่าดึงเด้
จับ จ้ะ
อ
จับมือได้จ้ะสวนลิ้นได้แต่ว่าห้ามดึง
วะ เจ้ากระไดเนาะเม
สรุปเจ้าดึงข่อยหรือข่อยดึงเจ้า
แล้วเจ้าน่ะถึงแล้ว
ข่อยดึงแล้วอีหามึงสาโอ้โหพี่น้องนะครับขอโทษขออภัยหลายๆนะครับออกงานบ่ทัน
ค่ะ